เสนอ At Night Variety
งงกันละสิ งงเลยคุณผู้ชมงง
ตัวผมก็ยังงงอยู่เลยครับ
ว่าทำไมเราสองคนแต่งตัวแบบนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมที่ไบเทคกรุงเทพ
ครับ
เป็นสถานที่จัดงานและการประชุมระดับชาติ และก็นานาชาติด้วย
อ้าวโห
แล้วรู้ป่ะเนี่ยข้างหลังคืออะไร
คืออะไรครับ
ข้างหลังเนี่ยเขาจัดโดยสมศ
โอ้โห
สมศเขาย่อมาจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน
อืม
แม็กรู้ป่ะเขามีหน้าที่อะไรบ้าง แอคอีกแล้ว แอคอีกแล้ว
ไม่รู้ครับพี่ ฮะ
เดี๋ยวบอกให้ว่าสมศคืออะไร
อ่ะ ได้ครับ
สมศเนี่ยเขาเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่พัฒนาเกณฑ์และวิธีการประเมินคุณภาพภายนอก
อืม
และทำการประเมินผลการศึกษาของสถานศึกษาทุกประเภท ทุกระดับทั่วประเทศอ่ะพูดง่ายๆเลยว่า เรียกว่าตรวจสอบคุณภาพการศึกษาให้สถานศึกษาได้ทราบ และนำผลการประเมินเนี่ยไปพัฒนาให้เกิดความก้าวหน้า และวันนี้งานประชุมที่เนี่ย
อืม
เขามีหัวข้อหลักด้วยนะเขาชื่อหัวข้อหลักว่า ก้าวข้ามขีดจำกัด สู่สหัสวรรษแห่งคุณภาพ แต่แม็กยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ่า
เพราะฉะนั้น
ใช่แม่ยังไม่รู้
เดี๋ยวพี่จะพาไปถามคนคนหนึ่งรับรองว่าพอแม็กคุยเขาเนี่ยแม็กจะหายสงสัยทุกอย่างคนนี้ตอบได้ทุกอย่างเกี่ยวกับสมศ
อืม คนสมองตัวเอง จริงเหรอ
จริง
อยากรู้ละไปดีกว่าครับไป
ตอนนี้เราอยู่กับศาสตราจารย์ดรชาญณรงค์พรรุ่งโรจน์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียกง่ายๆว่าผอ.สมศได้ไหมฮะ
สวัสดีครับ ครับ
ที่มาของการจัดงานวิชาการระดับชาติและนานาชาติเนี่ยมาได้ยังไงครับ
ครับก็ในแต่ละปีเราก็จะมีการเชิญชวนครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งประเทศมารวมกันเพื่อจะได้รับข้อมูลข่าวสารว่าสมศจะประเมินอะไรประเมินอย่างไรจะขับเคลื่อนทิศทางไปอย่างไรนะครับในปีนี้เราก็เลยจัดหัวข้อเรื่องของการก้าวข้ามขีดจำกัดสู่สหัสวรรษแห่งคุณภาพ
อ๋อ
โอเคครับแล้วการประชุมครั้งเนี้ยจัดขึ้นมานานเท่าไหร่แล้วครับแล้วก็แต่ละครั้งนี้แตกต่างกันยังไงบ้างครับ
กระจ่างเลย
ก็เป็นความต่อเนื่องนะครับปีนี้เป็นปีที่15แล้วปีนี้เราก็จัดทั้งระดับชาติและระดับนานาชาติคู่ขนานกันไป
หัวข้อหลักในวันนี้คือก้าวข้ามขีดจำกัดสู่สหัสวรรษ
แห่งคุณภาพ
แห่งคุณภาพเนี่ย
ครับ
คือประเด็นหลักของเราเนี่ยเราต้องการสื่อไปถึงใครครับ
ที่จริงต้องสื่อไปถึงทุกคนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารในขณะเดียวกันก็สื่อไปถึงผู้เรียนด้วยเราต่างมีข้อจำกัดให้แก้ปัญหาให้ก้าวข้ามเพื่อบรรลุเป้าหมายให้ได้ครับ
อ๋อ
ครับ
กระจ่างเลย
ประโยชน์ที่ได้รับจากหัวข้อแต่ละหัวข้อนี้คืออะไรบ้างครับ
เราหวังว่าจะเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้เรากล้าเผชิญต่อปัญหาให้เราไม่กลัวปัญหาและให้เรากล้าที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นให้สำเร็จครับ
หลังจากที่ทันประสบอุบัติเหตุนะคะแล้วทำให้เราต้องใช้ความเคลื่อนไหวเป็นพิเศษก็คือนั่งวีลแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก้าวข้ามมาโดยการที่เหมือนกับเรามีเป้าหมายให้กับตัวเองค่ะหาว่าอะไรที่เราชอบอะไรที่เราอยากทำค่ะแล้วก็หาโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอก็คือไม่ได้หยุดอยู่นิ่งหรือว่าไม่ได้ทำอะไรที่เขายื่นมือมาให้เราอย่างเดียวแต่เราต้องเป็นคนขวนขวายหาโอกาสแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองรู้จักตัวเองแล้วก็เปิดโอกาสที่จะยอมรับกับคนรอบข้างด้วย
พี่ม่อนครับ
ครับ
ผมไม่คิดเลยนะว่าแบบจะมีการประชุมที่แบบ รวบรวมนักวิชาการมากมายเพื่อบรรยายการแบบพัฒนาการศึกษาประเทศไทยเยอะมากขนาดนี้
จะบอกว่ามันยังไม่หมดเพียงแค่นี้ การประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติเนี่ยเขาจัดกัน 2 วัน วันที่ 14 ถึง 15 ตุลาคมที่เพิ่งผ่านมา
อ้าวผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว เทปเราออกก็ผ่านไปแล้วปีหน้าเดี๋ยวมีทุกปี
ครับ อืม อ๋อครับเพราะว่ามันเป็นงานคุณภาพเนาะมันก็ต้อง
นี่ ถูกต้อง
จัดทุกปี
แต่จะบอกว่าคำถามที่เราถามไปในวันนี้เวลามันน้อยไป แต่จริงๆคำถามเรามีเยอะมากเกี่ยวกับการศึกษา
อืม
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มาต่อนะฮะ มีคำถามอีกมากมายที่จะไปพัฒนาการศึกษาแห่งประเทศไทย
ก็ดีเหมือนกันครับเพราะว่าแม็กจะได้ไปทำในสิ่งที่แม็กถนัด แล้ว
Yes.
ไปกันเลยดีกว่าครับช่วงหน้าครับผม
เสนอ At Night Variety